สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนครับ ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
สวัสดีค่ะหากบหาเขียด
อ่ะ เหมือนเดิมครับ
นี่
นี่ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ หมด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 
เอา
เอาไปเอาดิ
ในยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ข้าวยากหมากแพงนี่คือทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งพี่น้อง ที่ที่เฮ็ดให้เราประหยัดเงินประหยัดทรัพย์ในกระเป๋า หาเขียดครับ
หากินหาอยากหากับหากับ
แม่นครับหากินหาอยากตามธรรมชาติเท่านี้แหละครับพี่น้องบ่
หากับเขานี่แหละ
แม่นบ่จำเป็นต้องว่าหาเขียดดอกครับ ไปหาบ้านแหน้ำเบืองห้วยบึงคลองหนอง ก็ได้พี่น้องยุคนี้ต้องต้องต้องประหยัดจักหน่อย แพงทุกอย่าง ขุบอีกแล้วฮึ ฮะจับขึ้นมาตัวที่สองครับ
นี่
ตัวตรงๆครับ สวยงาม
ห่อนล่ะมือเสาน้ำหมอกแห้งแห้งจังสีว่าอากาศเปลี่ยนเป็นไทยเป็นหวัด
อืม
ยายเมื่อยล่ะ
ฮึ
โอ๊ย
ฮึฮึท่านบ่เนาะพี่น้อง เอาหมุนเกี่ยวกันอยู่มังหันละ
ลงบงนี้แหละบ่ไปใช้ดอก
ตัวตรงอยู่เด้พี่น้องตัวงามอยู่
โอ้ย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่แห้ง เฮ้ย
ฮึ
โอ้
ไปตกอยู่อีกข้างหนึ่งโอ้ตัวซ้ำกบเลยพี่น้อง
ยเบิ่งเขดิโมซ้ำกบเลย ไปเบิ่งไงถั่วไงใหญ่ใหญ่
นี่ นะ
อืม นี่
ใส่ไง
ก็เอาเสียมเสยเอาจังสี่
อืม
อืม
อ๋อได้แล้วนะครับ
มาเอามา
อืม หูขี้ซ่อนก็หลายหลายพี่น้อง
แมน
หังบ่ทันได้ได้เวลาเอาพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ทันได้เวลาดอก บ่ทันได้เอา
บอ บองทีห่วยที่ไปยำนั่นเขาโจก
เขาเอิ้นขุดลอก
เออนั่นแหละ คุณหลอก
อย่าว่าโจกบางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจ
ห่วย โจกสิภาษาบ้านข่อย
โจกมันมีหลายโจก
โจกหยัง โจกของผา
อืม อีกสองคนก็ก้มไม่ลุยไม่ลุยอยู่พุ่นล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ไกล หาเก่งแต่เรา เราสิคูบเพีย
ฮึ ฮึ
ไหน
เตรียมตัวแล้วพี่น้องนี่ละท่าเตรียม
ดูดิดูดิอยู่ เอาไปเออเท่าไหร่
มันกิเลสบ่
จัก ไอ้
สรุปคืออหยัง
พี่
เขียดอีหลี
เฮียแล้วเนาะ
ใส่
นี่
เออ ตัวความงามนี่แหละพี่ครับพี่น้อง
เก็บอยู่นี่ นี่ นี่ นี่น้ำห้อยตีนงัว ไหน ห่วย อุ๊ยไปตัวหนา โตอุ้ย
เนี่ย
นี่มาเบิ่งดาก อุ้ยหมอบถ่าคอยสองโตเมื่อกี้มาตูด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 นี่นี่
อืม
นี่ นี่
อืม
คู่กันเลยอ่ะ
บ่ได้วางสามตัวเนี่ย
อู้ อุ้ยนี่ห่าอุ้ย <laughs> เหมือนเจอ
อืมได้แล้วครับ
ตัวหนึ่งไปหุ่น
ตัวหนึ่งไปต้นหนา อืม
พี่
นั่น
นี่
นั่น จับอีกแล้วพี่น้องเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
แต่ละกันดิกะ
มาหาหม่องแถวๆกันนิกาหาหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง
มุก เห็นบ่ เอา ไป
อืม หายซ้ำพี่น้อง
ตัวบักไง ไม่มี
สรุปเห็นบ่
บ่เป็นเป็นนี่เอง พี่หลอกกูบ่
<laughs> ผีบ่หลอกดอก
เขียดหลอก
ตาเฮาแนมบ่ทันเขียดซื่อๆ
คุบลงมาปองเขียดลงแท้ๆมันหายโตปิ้งเลย
เออนั่นล่ะ บ่แม่นผี
ไอ้หนังทองปุ่ง ฮะ
อืม
ก็รอแล้วเนาะ
เออ
วาดก็ยังหมานอยู่
เดี๋ยวสิมาของตกหลุม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กานิกาชาเนี่ย
กนิกาแชนแนลครับผม
ไปพัก
ใส่บ้าวสุวิทย์อ่ะ
เก็บอันมัดไว้
เอามัดบ้าวสุวิทย์ไว้นะ
มัดเปล่าสุวิทย์ ไปรออยู่
พัก มาพักไว้
มัดพักไว้เฮ็ดไว้ทั้งเสาเฮ็ดแล้วจังค่อยออกมา
เอา มื้อนี้มาเลาะบ้านพี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละก็เลยมาร่วมตัวกันครับ
แม่ม่านยังจะงามมาเถอะ
เนาะ
เนาะก็สวยเนาะ
เอาหมวกออกใหญ่มันใส่หมวกมันตากแดด
สวยนะว่ามันเพราะว่ามันมาสวย
เออมันมาสวย
ไม่หยัง
แม่นหยัง
ถือเกี่ยวปั้น
แม่นหยังบ่อีหยังเหน็บดากนั่นแหม
โอ้เกือบ
สวัสดีครับบ่าวสุวิทย์ครับผมจากช่องกนิกาแชนแนล
เป็นจะได
สวัสดีจ้า
นะได้หลายบ่ขี้เกียจเมื่อวานนี่
บ่ได้พอกันโดน
โอ้
เอา
แฮง
ย
ขี้เกียจไปปนติ
แต่แต่
กะมันว่าจะเขียนนะ
ไปไหนสู
เฮ้
ฮะ
พร้อมไหม
โอ้ยละแมน
มื้อนี้พร้อมก็เมื่อวานนะ
ไปตัดช่วงช่องคือเนาะ
มึงอะ บ่มีผู้ใดกล้าคูบญาติน้ำเด้อนี่ถือหอดเกี่ยวพี่น้อง
ถือเกี่ยวกันแล้วปิลิต
เสียมบ่ถนัด
นะ
แม่น
เดี๋ยวมันสูงเลยว่าถ้านางเปิดเอาเด้
มื้อวานนี่นั่งจังซี่เลยเก้าไปจังซี่เลย
นะ
อืม นั่ง
ก็เอาเสียม
อืม
เปิดไปเรื่อย
เกี่ยวโว้ย
ได้ ว่านนี่ได้ขี้เกียมเต็มถุงเอเลยพี่น้อง
บ่ไปน้ำเด้อย่าน
โรงงานนี่ว่าก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นยกสู้
เฮ้ย ตาแดง
จะแม่น เสือแห้งแต่เนี้ยเต็มอยู่
โอ้ย
เสือบางอย่างยี่ห้อพุ่นได้นี่
โอ้ยเจ็บใจเลย
เออยี่ห้อนั่นแหละยี่ห้อคูโบต้า
นี่แหละครับ
กันพอกันกับยายสิว่า
เออพอกันจังสี่ล่ะพี่น้องอยู่ในป่าเห็ดคือกัน
ใช้ได้หลาย
ปีนี้ไปหาเห็ดกะสิคิดว่ากะสิไปน้ำกันคักๆแน่ๆนี่ล่ะพี่น้อง
คนสนิทสนิทสนิท
กับบ่าวสุวิทย์กับสาวกนิกา
เสียมกับเสียมใหญ่เป็นโลกข้างง่าย
บ่ได้พอกันมา
หลักๆ
ห้อยต้องสงสัยนี่
แต่ชอบชอบ
ต้องสงสัยพะนะพี่น้อง
ห้อยต้องสงสัยนี่เป๊ะๆนี่
ใส่
เออเป็นเขียด คุบถั่วทั้งพุ่น
พุ่นพุ่นพุ่นเอาแม่เอาแม่ใจเลิศ
คุบ บ่ท่านทั้งพุ่น
ปั๊บ
ไห้
ได้แล้ว
โอ้หน่อยเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยมาเอาถั่ว
ปูเก่า
นี่ละมองผมคูบใบนี่แหละ เอาใจเลิศมาเอา
เอาหอยบึง
เปิด เปิดเอาทีล่ะ เห็นบ่
ค่อยๆ
ว่าห้อยกบเด้ มันผัดบ่เป็นกบ
นี่
นั่นนั่นจับเอาจับจับขึ้นมา
ผัดเป็นเขียด
จับขึ้นมา
โอ้นี่นะกบ
เออนี่แหละกบ
แม่นครับนั่นละนั่นละกบ
อุ้ย
ฮึ
อุ้ย
เอามาหามาหา
ดีที่สั่งมัน
นี่ตัวใหญ่ๆไหน
อืม
แดดฮ้อนแห้งพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้แดดสุดๆเลยเอาแต่พ่อปนกับพ่อ
เนาะ
ไข่แดดได้นี่
เอาแต่พ่อปน
โอ้ย
เต้นไปยวงยวง หัวเต้นมันสิได้โอ้ยเนาะ
ฮึ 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 ทันบ่เนาะ ฮึฮึ
ห่วย
เรียบร้อย
โย
เจ้าสิว่า ก็ท้อง
ตัวงามอยู่ครับ
ตรงนี้มันเป็นห้องแล้วมันสุ่ม
อืมห้องกลาง
ปันว่าตะโดยก็มีหยังลูกโดย
ฮึ เลี้ยงไปเลี้ยงมา
อย่ามานี่เด้อตะโดยว่า
อยู่ไปอยู่มาตาท้องเป็นลูกเหรอ
บ่ได้กินนมน้ำใด จะมา
อืม ทั้งลูกโดยทั้งลูกท้อง
ยังวะ พอพี่ว่าถึงก็ขอโทษขออภัย
อืม
ทางบ่เอื้อ โอ้ยคนเนี้ยบ่เห็นเด้อเขา ท่านบ่
ข่อยไปบ่ทัน
บ่ทายบ่ท่าน
ข่อยไปบ่ทัน อยู่คนละงาน
ตัวใหญ่บ่ โอ้ยเจ้ย
ยัง
ตัวใหญ่ใหญ่
ต้นผักอีถึกผักอีทอนกำลังหล่นใบ ใกล้สิได้กินยอดละ ผู้แน่ก็เอาไปแกงส้ม แต่สาวเจ้ยก็มีแต่แจวกับแจวอย่างเดียว เห็นคนพิจิตรดอกเพิ่นเพิ่น ย้ายครัวมาอยู่สนม นี่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดแกงส้มสาวเจ้ยถามว่าเอาไปเฮ็ดจั่งใดเอาไปเฮ็ดแกงส้มแกงส้มกุ้งอร่อยมากเพิ่นว่าแกงส้มกุ้งแกงส้มปลา ตรางาน มื้อนี้แดดร้อนคักระยิบระยับ นั่งพักในห่มก่อน บ่หมานก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง มีแต่คน บ่ค่อยเต็มปานใด นี่
ได้แล้วครับ
พ่อ เมื่อ
ตะท่องก็ได้แล้ว
ที่นี่กะสั่งไง
พ่อเมื่อ แม่
เฮ้ยเขียดออกเขียดออก
ไป
เขียดออกเขียดออก
ไปพ่อ
อยู่ใส่
นี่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 
นี่นะ
เขียดออกแม่นตัวน้อย
เอา
มันฆ่าต่อเฟือง หาหา
ไอ้
เขาหันละมันบ่ได้เต้นมันข้านนะ เขียดออก
โอ้ย
จางยังล่ะ
ออกจากกระคูเลยละ
แมน นี่ กระสั่งไง กระสั่งกนิกาเขาให้
รุ่นอีกพี่น้องรุ่นอีก หาย
เขียดจะไหนจังโบเต็ดเขา
หาย
เขาลืบ
ฉันนั่งเป้า
โอ้
โอ้ย
ย ตัวทำเศษเพือก
เอาอยู่ห่มมองนั้นในเท้า
เขาโฮมเขาโฮมเด้อ กะสิหาสิเอาตากแดดตากลมเอาหมื่นสับสอเจอกะตากแดดตากลมเอาแสนสับนี่พี่น้องเอ้ย สู้
สู้เยี่ยม
ทอง
ทองลมอื้อ
<laughs> อิ้ว อุ้ย มา มาลูก เป้คือหูกู
มันนี่ของแท้มันนี่พี่น้อง
นี่
ของแท้ครับเขียดของแท้พี่น้อง เอาจับขึ้นมา นี่ ตัวใหญ่บ่
นี่
โอ้รู้สึกว่าสิตัวใหญ่ตัวงามอยู่พี่น้องสีสวยครับเขียดตัวนี้
แต่บ่ค่อยพอ
นี่
โดนพอเธอหนึ่ง
ห้างครับเขียดมื้อนี้ห้างแต่ว่าพอได้เรื่องเรื่องใดนะพอได้อยู่ครับ
ลองโตก็ได้เลยเนาะ
ได้ ได้ป่นถ้วยใหญ่พุ่นละ อันได้หมกก็สี่หมก
ได้แต่พักติ
สามสี่หมกพุ่นละก็เน้นผักแล้วเนาะผู้ใดสิไปเน้นแต่เขียดแต่กบเนาะ
อีกระตือกเนาะ
อืม
นางพาคิดสม
ได้หาขาบ่เขาก็ได้หลายอยู่เด่น
บ่าวสุวิทย์เขาไปเอา
เขาหาเขียบหาขาน่ะ
บักพริกอยู่
บ่เคยหาขา
นี่ ต้นนี้ บัก น่านี่พอท้องสิไปคืนแล้ว
คืนน่ะเตียบไปเอาบักพริก
อืม อืม อืม
ผู้ใดมันหากับผู้นั้นมันได้
ต้นน้อยๆ อ๋อครับ
เอาท่าน
อ๋อบักขามใหญ่
บักขามบักขามเนื้อตัวนั้นเฮ้ย
เมีย
บักขามเนื้อถ้าเป็นแบบนี้ที่หน่วยเฮิมจังสิแซ่บ
นี่นี่สิให้เบิ่ง
บักขามเนื้อ
นี่สิให้เบิ่ง นี่
อุ้ยนี่ล่ะหน่วยเฮิมนี่ล่ะแซ่บ
อืมแค่เห็นน้ำลายแตกเลย
เฮ้ย
พอแล้วเขาหาเขียนแล้ว
กินลงมาอาเตียไปเอาน้ำพริกอยู่
อุ้ยหน่วยเฮิมนี่ล่ะครับสุดยอดแซ่บอีหลีพี่น้องมะขามสมนี่
เฮิมอยู่
เอา โอ้ยน้ำลายแตก โอ้ยแดดร้อนๆพี่น้องเอ้ย กินบักสมไหม เออ ว่าเรื่องสมนี่สมว่าเรื่องเผ็ดนี่เผ็ดแต่ว่าหังเศร้ากินบ่ได้พี่น้องยามได้กินแล้วนี่แดดร้อนๆจังซี่ โอ้ยน้ำลายแตก
เจ้ามีแห้งเบิ่งจากหนู
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย น้ำพริกเข้ามาแล้ว
กระตากระตากระตาเต็มกระตามาเลยตัว
เอ้ยแตกสวดๆอยู่ทงพี่น้องเอ้ยมามามา
อยู่ในทงไอ้สิเลยมันมวน
มาหยังมากินมะขาม
<laughs>
บ่ปล่อยไปกะสิ
มาพี่น้องมามานี่เอ้ย
สาดนี่มัน
โอ้ยหน่วยเฮิมๆนี่สุดยอดครับเด้นี่
อร่อยมากแก้ม
เออ
อีแม่เฒ่า ไล่แตกละคนไทย
ก็เหี้ย
พอใส่เหี้ยไปเห็นบอกพริกมาก
พอมัน
นึงว้าย สาดเครื่องมาปูได้เจ้าของว่ะ
ก็อีหยังขา
ไปบ่ฮอด
มันเป็น
นี่ครับกะปิกับมีให้พี่น้อง
แม่พี่แตนมึง
อุ้ยพ่ออีแม่เอ้ยมามาครับมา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 นี่ขออนุญาตกินก้อนพี่น้องน้ำลายแตกน้ำกัน
พี่หน่อย
มน
เออผักละพี่น้องพ่อแล้วกินสมกันต่อบัดนี้ ปาด
มันสมให้มันเผ็ดจังพักกัน
อืออาอืออาอยู่เนาะ
โอ้ยขนาดฮัลโหลวิทแม่ฮักจม แม่ฮักแม่ฮัก แม่ฮัก
โอ้ย เก็บเอาเลยล่นลงใส่ล่ะล่นลงปองไหน
อุ้ยว่าแม่ฮักคือฮัก
อืม
ฮักฮักโคตร
บ่นั่งอยู่นี่แหละ
หวาน
นี่ว่า
โอ้แม่แม่แม่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวหักหักหักของกัน
โอ้ยว่าอย่าปู้อย่าปู้สาด เออเบิ่ง
ก้นบ่เอาจานละให้เอาจานมาเนาะ
เอาผมดูดสมองให้แล้ว
มาจมให้
เอา
เอาแม่ฮักบัดนี้
ตกจานแล้ว
เอาให้แม่ฮักบัดนี้
เออแม่หัก
จับให้แม่ก่อน กันฮักแม่
บ่ต้องจำดอกผมดูดสมบอกแล้ว
วันนี้วันนี้ใจน้ำใจแม่ที่น้ำลายนะกะเลียกะเลียออกโอ้ดูดูต้นเพชรนะ
น้ำลาย
ก็ยานเพชรก็เลยดูดออกให้เลย
น้ำลายก็ดูดออกเลยดิ
เนาะ
น้ำลาย
นี่เนาะ
อุ้ยอย่าเบียน
บงม่วง
อืม
บอกบะม่วงบะม่วงสวงวาสวงวาเลยเลยนี่
มาพี่น้องแสบๆน้ำกัน
ม่วงโกเรียนโอ้ยพี่น้องครึ่งบ่ม่วง
มะขาม
ลูกวิทย์
มื้อนี้ไปหาเห็ดป่าใดเฮา
หน่วยย่าง
หน่วยแล้วพ่อได้กินแล้วตาท้องว่าเราไปเบิ่งแล้ว
ป่า
ในโรงเรียน
ในโรงเรียน
เห็ดเห็ดเห็ดขมไหมเห็ดขมไหม
อยู่หน้าปัง เฮ็ดขมมันอยู่หน้าปังบ้านแคดอน
เขาเก็บอยู่อุดรพุ่น
ว่าจะต้องกับปูอยู่
นะ
แล้วกับปูมาเลี้ยง
โอ้ไปแย่งเอานะ
หลายหลายมันไตใน
ไปไต่เอา
หลายหลายไกลให้ก็แห่
กระแสเลย
นะ
เขาว่านะ แล้วว่าว่าแต่มาแต่เบิ่งหมอลำแล้วว่าว่าแต่ว่าแต่เขามาเบิ่งหมอลำ
มันเจดอน
มาได้เถอะเขามาเอาอีปู
เขาปล่อยน้ำใส่หน้าปังไหม
บ่ กระปูมันขึ้นมาว่าแต่คนไปเบิ่งหมอลำ
คนหลาย
เข้าใจบ่ อืม
ปลาเขาหน้าปัง
บุญไปเอาทีละ เฮ้ยหลายหลายเมื่อคืน
คนไปเห็นแบบนี้กับของเนาะเขาเดียวเอง
อืม
อืม
แต่อันเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง
มันเดือดเจ้าเธอ ตาทองมาจำ
จะเทิงจะเทิง
นี่กะปิ
ชมชมแบบนี้ อู้ถึงสวรรค์เลย
โอ้ถึงถึงถวัน ถึงถวัน
สมแห้งแห้งบัดที่นี่ก็
ถวัน หอทวันทันผา หอสวรรค์เลย
ถึง ถึงถวันเลย
เออ
อืม ก็ที่เรียลูกวิทย์ก็แล้วกินนี่
ก็ไปใส่ เป็ดบะขามเปียกเนาะ
นี่ลูกเจ้ยกินแบบนี้อ่ะ
มันมันมันคอมันใหญ่ไหม
แม่นเนื้อมันหลาย
นี่ลูกเจ้ย
อืม
ลูกเจ้ยกินแบบนี้
เนื้อหลาย
แต่กินเออก็
จังได้ดูด้วย
จะกินใส่ปากนี่แหละ
นี่แบบนี้จังได้ดูเลย
อืม แบบแบบได้ก็
บ่บ่บ่
อ้าวพี่ทอง
แบบได้ก็สมคือเก่าอ่ะละ
พี่ทอง พี่ทองตัวแม่งมากิน อู้เดี๋ยวเจ้าไปขึ้นไปเห็ด
เออ
สมเนี่ย
ใส่น้ำตาลซ้ำใดก็บ่ไหวเออ
บอกอุ้ยใส่สามส่วนพุ่นเลยนี่
เออ
มา
อืม
สมกับสมโพน หมดบ้านก็มีต้นนี้บ่ต้นเดียวนี่บ่
เคยเอากับปีใหม่นะ
ต้นเดียวตัวบ้านนั้นก็
เนาะมันสมเนาะสมแห้ง
มาเด้อครับผู้ใดก็ได้
เออ มันสมแห้งอีดีเลยอืม
สมแห้ง
มันเนื้อหลาย
แต่ไปเห็ดสมอยู่เนาะ
ผมจน เออ
เหนือกอะไร
อืม
พอแล้ว
เจ้าคือเนอะ
เวอร์แล้ว
สอบสอบละเอียดเลย
มันบ่สุก
เวอร์
บ่เป็นหยังบ่เฮาบ่เป็นหยัง
หัวพี่แตนกินมาแต่แสบข้างเมีย
บ่บ่เป็นแต่แสบจะเลยมันพิษบูรณ์ พิษบูรณ์หยังล่ะ เออ
พี่สบู่นี่ยังจังบ่ปากหวาน
เดี๋ยว หมาดอกดัง
แม่ยังเกาะบ่ได้ยินเลย เลิดหัวหลอดังโผด
ว่าไม่ว่าไม่ ว่าไม่เบิ่งลูกว่าไม่เบิ่งพิษบูรณ์หยัง
เวลานี้
จะเป็นหืม บอกว่าหืมหืม
ฮือบ่จันแม่ฮือบ่จัน ใจ
ส้มลำหนาอย่าจือวิสบูรณ์
อืมพิษบูรณ์ก็ว่า ก็ปักคงไว้นี่
โผดแต่บักบักขาม
มันเป็นมะขามเปียกนี่มาตรฐานเลย
ฮะ เออคอซ้ำมะขามหวานเลย
มื้อนั้นแม่
แม่สะเอียแม่สะเอียก็ยังดูแต่น้ำป่า
มื้อนั้น
บ่ได้เห็นแลนใส่แล้วว่าแต่มะขามหวาน
มื้อนั้นซื้อสองร้อยที่เอาไปไว้
ว่าเห็นแต่พี่เตียกัดซีดซีดอยู่
เอาไปตัวหมูเขาได้เลยเลยนี่
แม่กระปอก
เช็ดเฉียวเลย
แม่แม่แม่กระปอกอู้จะได้สิกินหมดอ่ะ
บอกเอามาให้คอยคอยให้ลูกคืน
อืม
แย่
ใหญ่ แซ่บได้
ถือกี่ดีไหม
เออบ่ถือปากแม่
เอากินนั่นครับเตรียมไว้อยู่นี่
เบิ่งติล่ะ
ตามคิว
จนขี้ตาสร้างออก
พอน้องพูดเหมือนตัว
น่าลูกนะ
เพื่อนั่นน่ะ
สิไปลงหวย
ข้างห้วย
ข้างห้วยหน้าลูก
อืม
ห้ามรับตา
รวมนะ
ตีตาซื่อๆหน่อย
เขาจะมาเห็น
อย่าเห็ดคือบักขามสม
มาคำหวานเลยนี่
ข้าวหวานเยี่ยมเยี่ยม
ก็เย็น
เออมาพี่น้องมา ในบ่ได้
เวลายำเวลามันสิหมดจัง
มัน เนื้อ
เวลายำเพิ่นบ่สมเด้
อืม
เวลากลืน
แมน เวลากลืนนั่นแหละความเปรี้ยวมันโอ้
มันมันเค็ด มันเค็ดอยู่ในแขวไหม
ย เนื้อมันผุ
เนาะ
หน่วยเฮิม เต็มโผงปากเลยเยอะเลย
อืม
อืม
มาค้ามาเมื่อได้บอกพี่เมื่อ
เดี๋ยว
อืมดูดดูดดูด
อย่ารับตา
อืม
ตีตาแห้งๆตี
ในมันกินบ่ได้เด้อจ้าเด้ออย่ามาค้าคอ
เออ เขียดได้หลายปานใด
เอาเบิ่งเอา
ได้ปนกะ
จะเป่ากินน้ำเด้อ
เอาแล้วก็จบ
ข้าวหวานเป็นอากาศสั่งพี่แตนแหละ
บ่
หานเว้ย
บ่เกี่ยวเลยคนมันบ่หมานเชื่อสิมาเว้า
เอ้ย
อันนี้ของตาทองมื้อนี้ได้คนละ
กาสั่งโอ้ กาสั่งไงฮะหมูว่าเขาเป็นสิบ่หมาน
ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปหาเขียดมื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดดอกแต่ว่าก็มากินสมเอาบรรยากาศเนาะค่ะเนาะมันฮ้อนซะเหลือเกินพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝากกันนิกา Channel นำเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่า